ตอนนี้จะพาทุกคนมาที่ The Shed สุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ
ที่นี่มีทั้ง หก โซนหลักๆนะคะ มีทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ บาร์ แล้วก็พื้นที่นั่งเล่นทั้ง outdoor แล้วก็ indoor นะคะ คอนเซปต์การออกแบบนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นแบบสไตล์เรียบเท่นะคะ แบบ urban lodge ผสมผสานวัสดุไม้ เหล็ก แล้วก็แสงธรรมชาติเข้าด้วยกันนะคะ สิ่งที่ owner ตั้งใจนะคะ ก็คือสร้างความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านพักกลางเมืองที่แบบแวะมาได้ทุกเวลานะคะ แล้วก็มุ่งเน้นให้กับครีเอเตอร์นักคิด แล้วก็กลุ่มเพื่อนที่แบบนัดเจอกันในที่ที่ไม่เหมือนใครค่ะ
ตรงซุ้มข้างหน้านะคะ ก็ถูกประดับซุ้มโค้งด้วย solid wood นะคะ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะมี layer ของไม้ที่ถูกถักทอเป็นท่อนเป็นท่อนนะคะทำให้ shape และฟอร์มมันแบบน่าสนใจมากขึ้น มันจะเป็นวิธีการต่อไม้แบบที่ไม่ต้องใช้ตะปูอะทุกคนก็คือเสียบเข้าไปแล้วก็เคาะเคาะเคาะให้มันแน่นนะคะ ก็คือเอาไม้มาเป็นตะปูนั่นเอง อันนี้ก็เป็น layer ที่มันดูแบบจะเซนก็ไม่เซนนะ ไม่ไม่ค่อยเซนเท่าไหร่นะ ก็ดูแบบเออ massive พอสมควร เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างใน detail จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ แล้วทุกคนเข้ามานะคะ ก็จะเห็น backdrop ตรงนี้นะคะ ที่ถักทอด้วยเชือกทุกคน อันนี้เป็น backdrop ที่จือเห็นทุกคนมาถ่ายรูป แล้วก็แบบอุ๊ยที่นี่ที่ไหนอะคือแค่เนี้ยก็คืออยากรู้แล้วว่าที่นี่ที่ไหน เพราะว่ามันมีดีไซน์อยู่ถ้าทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือมันเหมือนเป็นเชือกแบบที่เกี่ยวกับเรือ แล้วก็มันเป็นเชือกใหญ่ๆอะค่ะ แล้วเขาก็เอาเหล็กอะมาฉลุเป็นรูเนาะ แล้วก็เอาเชือกอะมาร้อย มาร้อยไม่พอเขาทำเล่นระดับให้มันเป็น layer แล้วก็ทิ้งลงมาที่พื้น มันแบบมีทั้งความแข็ง แล้วก็มีความอ่อนช้อยไปในตัวเนาะสำหรับจือมันแบบเหมือนกระโปรงนิดๆ เหมือนชายระบายนิดหน่อย อันนี้เป็นแค่backdrop แล้วตรงข้างหน้าค่ะ ก็จะมีเก้าอี้ทำด้วยแบบ brass เนาะ เป็นทองสำริดแล้วก็รูปทรงเป็นมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดรวมแหละ จุดรวมนัดพบทุกท่านเวลาก่อนจะไปร้านอาหารต่างๆนะคะ ที่นี่มีร้านอาหารทั้งหมด สี่ ร้านนะคะ มีหอสมุดนะคะ มีบูบูนะคะ มีบิมโบนะคะ แล้วก็มีร้านสุดท้ายนะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่เปิดชื่อคาซาบองนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารเช้า ซึ่งแต่ละร้านน่าจะมีcharacter ต่างกันออกไปค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูทั้งหมด สาม ร้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เขา soft opening เรียบร้อยแล้ว แล้วคนก็ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวถ้าถ่ายติดคนบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เดี๋ยววันนี้จะจะพาไปดูร้านบูบูก่อนนะคะ ซึ่งเป็นร้านตรงกลางที่ทุกคนแชร์รูปเยอะมากจนแบบเฮ้ยตรงนี้มันที่ไหนอะรู้สึกไม่ได้อยู่เหมือนเมืองไทยเลย เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ แค่บิดมาเราก็อยู่หน้าร้านบูบูแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นข้างหลังของบาร์นะคะ แล้วก็วัสดุทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มบ่งบอกตัวเองแหละว่าสีมันจะไม่ใช่monotone แล้วทุกคน เริ่มมีสีน้ำเงินใด ๆ เดี๋ยวจะจะพาทุกคนไปข้างในค่ะ มันน่ารักมากจริง ในนี้มันก็เหมือนแบบมีลมแอร์เบาๆ แต่ว่าบรรยากาศจะดูเป็น outdoor นะคะ ด้านบนจะเป็น shading ที่สามารถเปิดปิดได้นะคะ ตอนกลางคืนก็สามารถเปิดได้ถ้าฝนไม่ตก ตอนกลางวันแดดออกเขาก็ปิดเฉดแบบนี้ได้นะคะทำให้มันดู สว่างมาก lighting แบบดีมากจริงๆ สามารถถ่ายรูปได้แบบสวยมาก ฝั่งนี้จะเป็นแบบบาร์นะคะ ก็คือ top หินเป็นหินอ่อนนะคะ เสน่ห์อย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือตัวเชือกทุกคน ด้านหน้าก็จะมีเชือกแล้ว ตรงนี้ก็จะมีเชือกที่ถักทอเป็นตัว bench ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สี ซี ไอ ของบูบูนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินทุกคน สีน้ำเงินแบบนี้ แล้วก็สีน้ำเงินจะไปอยู่ที่ seating ต่างๆ นี่ทุกคน seating ก็เป็นแบบสีน้ำเงิน อันนี้จือว่ามันก็น่าจะเป็น fabric ที่อยู่ outdoor นะคะ กลิ่นอายของที่นี่มันดูธรรมชาติ แต่ว่าบวกงาน craft เข้าไป ถ้าทุกคนเห็นแบบ shading ตรงนี้นะคะ ก็เป็นแบบงานสานหวาย แล้วก็จะเป็นผ้าลินินบวก brass เข้าไปนะคะ ความ craft ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นแบบแค่ของ decoration นะคะ รวมไปจนถึงโต๊ะจือว่าเขา custom มีแบบไม้ไผ่ใดๆมาแปะนะคะจือรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันสามารถ synchronize สามร้านเข้าด้วยกันเนี่ยก็คือไม้ ที่นี่ ซี ไอ จะเป็นสีน้ำเงินบวกกับไม้นะคะ แล้วก็เป็นผ้าใบสีแบบสีครีมครีมอะถ้าทุกคนมามาดูแบบเป็นเก้าอี้ outdoor เหมือนแบบซาฟารีหน่อยๆเนาะก็จะมีแบบเข็มขัดหนังที่อยู่ด้านหลังนะคะ แบบนี้แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีแบบที่รัดเข้าไปด้วยแบบนี้นะคะ เท่าที่จะดูก็ space ดีมากเลยก็คือมี seating สามแถวนะคะ เป็น table กลมนะคะ มันทำให้ดูแบบกลมกลืนนะคะ กลมกล่อมเวลาแบบนั่งกับเพื่อน สมมุติจะเสริมโต๊ะเก้าอี้ใดๆ อันนี้ได้ถึง หก ที่เลยนะ แล้วก็ feel แบบอยู่แบบ outdoor ก็จะมีแบบต้นไม้ในตามมุมต่างๆ อีกอย่างหนึ่งที่จะแอบเห็น แล้วอยากจะพาทุกคนไปดูdetail นี้ก็คือพวก lighting ต่างๆอะค่ะ ก็จะเป็นหิน onyx นะคะ ที่แสงมันเรืองออกมา แล้วก็แบบมันโผล่ออกมาได้นะคะ พอ geometry shape แบบสี่เหลี่ยมมารวมกับวงกลม แล้วก็แบบทุกอย่างมันอยู่ใน grid อะมันดูเรียบร้อยมากๆสำหรับจือก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ก่อนจะจบที่ร้านบูบูนะคะ ก็อยากจะพูดถึงโลโก้น้องเขาหน่อย น้องเขามาจากต้นอากาเวนะคะ เป็นต้นจากเม็กซิโกเนาะโอเค เดินเข้าไปจะเจอบาร์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปบิมโบ ซึ่งบิมโบเนี่ยจริงๆแล้วมีอีกร้านหนึ่งที่อยู่ในเมืองนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาเอามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ก็ถือว่าเป็นสาขาที่ สอง ของบิมโบแล้วนะคะไปเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้ามาก็จะมีแบบ wine list อยู่ฝั่งขวานะคะ มี wine cellar ให้เห็นเลย แล้วก็ space อะก็เป็น space ที่ค่อนข้าง open เหมือนกันเนาะ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วอะมันก็จะดู luxury ขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเขาใช้แบบหนังบวกโลหะเป็น brass ผสมกับไม้ อย่างที่บอกคือทั้ง สาม ร้านเนี้ยมันดูเข้ากันไปหมด เพราะว่ามันมีไม้ผสมอยู่ แต่ถ้านึกแบบลองจ้องเข้าไปดีๆ มันมีวัสดุที่เด่นๆของมันอยู่ อย่างของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลนั่นเอง ก็ happening อยู่นะ เราก็จะเห็นแบบ Open Kitchen ด้านหลังนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้เห็นวิธีการทำงานของเชฟเลยว่าแบบเขาทำอะไรกันอยู่เนาะ ซึ่งสำหรับบรรยากาศแบบนี้ในร้านอาหารอิตาเลียนเนี่ยก็เป็นเรื่องแบบปกติที่เขาจะให้ proven หรือว่าทำให้เห็นเลยนะคะ ว่าอาหารเขาแบบสะอาดแล้วก็มีการ organize หลังบ้านที่ดีค่ะ โอเค เมื่อกี้จะจะบอกถึง layout ว่ามี สาม แถวใช่ไหมคะ อันนี้ก็ดูเป็น สาม แถวแบบนั้น แต่แถวตรงกลางอ่ะมันถูกแบบทำให้มันเป็นก้อนใหญ่ๆอะทุกคนก็คือก้อนใหญ่ๆ ก้อนเนี้ยถูกผนวกไปด้วยโซฟาสองฝั่ง แล้วก็บวก seating ที่แบบสามารถเลื่อนได้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีความ flexible อย่างหนึ่ง คือสมมติเรามา หก คนก็เอาโต๊ะเลื่อนเข้ามาได้ สมมติเรามา สอง คนเลื่อนโต๊ะเข้าไปได้ มันมีความ flexible ตรงนี้อยู่จือว่ามันน่าจะช่วย manage ร้านอาหารได้ดีค่ะ ส่วน top table นะคะจือว่าเขาพยายามตัดความ luxury ออกไปนิดนึง คือยังมีผสมงาน craft เข้ามา ข้างนอกมันจะดูแบบ outdoor ก็เลยบวกความ luxury เป็นหินอ่อนหิน onyx เข้ามาใช่ไหมคะ ข้างในมีความ luxury แล้วก็คือมีพวกหนังอะไรเงี้ยแล้ว ก็เลยตัดด้วยกระเบื้องค่ะ ก็เป็น ceramic tile เนาะ ceramic tile ที่เขาเลือกจะเป็นสีแบบสีสันสดใสทำให้มันดูtrendy มากขึ้นเนาะอาหารมันดูน่ากินสดใส แล้วเวลาถ่ายรูปบนโต๊ะค่ะ ก็น่าจะบอก identity ได้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่บิมโบนะคะ อย่างที่บอกงาน craft ก็ไม่ไปไหนไกลค่ะทุกคน ก็คือทุก detail ก็จะมีงานสานงานปักอยู่เสมอนะคะ แล้วถ้าเรามองออกไปข้างนอกก็จะมีแบบต้นกระบองเพชรต้นแคคตัสที่แบบค่อนข้าง feel อยู่พอสมควร แล้วก็ไฟตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นไฟที่ทำมาจาก brass มาจากโลหะ น่าจะสร้างบรรยากาศแล้วก็ lighting design ที่มันอบอุ่นมาก ๆ เลย อาหารของเมดิเตอร์เรเนียนที่เราพอจะรู้จักก็คือพิซซ่าทุกคนก็จะมีมุมแบบพิซซ่าขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็เจอกับเชฟด้วย Hi chef Hi <laughs> All good all good ก็จะมีแบบโซนชีสแล้วก็มีพวกเอ่อเนื้อสำหรับ cold cut นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีก section ใหญ่ ๆ ที่แบบกิน space พอสมควร ปกติตรงบาร์ที่อยู่ใกล้บาร์เทนเดอร์หรือใกล้เชฟอะส่วนมากจะเป็นแบบ high stool เนาะแต่อันนี้ก็คือแปลกมากเลยที่เขาก็เอาเก้าอี้แบบนั่งธรรมดาที่สูงประมาณ สี่สิบห้า เซนเนี่ยแหละ แล้วก็นั่งกิน แล้วก็เห็นเชฟอะไรแบบนี้ได้ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ มุม service ที่อื่นก็พยายามจะหลบพยายามจะซ่อนพยายามจะไม่ให้เห็น แต่ที่นี่ก็คือทำให้เห็นเลยว่า พี โอ เอส แก้ว ซอส ใดๆ ก็คืออยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ทำให้ข้างบนเนี่ยมันกลายเป็น showcase ค่ะ แล้วตัวโอ่งพวกเนี้ยมันก็ดูทำให้ที่นี่มันดูขลังขึ้นอ่ะ มันดูไม่ได้เป็นแบบสิ่งใหม่อย่างเดียวนะคะ ร้านบิมโบนะคะ ทั้งหมดจะอยู่indoor นะคะ เข้ามาตากแอร์ได้เลย ถ้าคนมาเยอะแล้วแบบแอร์ไม่พอก็มีพัดลมเป่าอีก คือทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนข้ามฝั่งไปอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยทุกคน ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จือชอบมากๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ แล้วเราก็พาทุกคนมาจริงๆร้านที่อยู่ใกล้ประตูมากที่สุดนะคะ คือร้านหอสมุดนั่นเอง ตามชื่อแล้วคำว่าหอสมุดถือว่าเป็นชื่อภาษาไทยพอสมควร ทุกคนก็น่าจะได้กลิ่นอายความเป็นไทยนะคะ เขาพยายามจะทำให้มัน modern พอสมควรแหละ แต่ว่าไม่ลืมความไทย เฮ้ยทำไมมันมี นี่มันร้อนจริงเหรอ อุ้ยเขาต้มอ่ะอ่ะข้างหน้านะคะก็จะมีอโรมาแบบทำเองก็คือแบบมีต้มข่าและต้มใบมะกรูดอยู่ตรงนี้นะเออเก๋อะแปลกมากเลยอะที่เขาสามารถทำให้ไทยมันดูไม่ไทยขนาดนี้เนาะก็มีวัสดุที่เด่นขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่เขาถูก decorate บน wall finishing เกือบทั้งร้านเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นยันจบเลย แล้วก็มี wall lamp เป็นจุดเป็นจุดนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่จะเห็นเลยก็คือ ซี ไอ ของร้านนี้ก็จะเป็นแบบออกสีส้มนะคะ บวกกับไม้แล้วก็งานหวาย plate จานแก้วต่างๆ ก็จะออกเป็นสีแบบโทนร้อนทั้งหมดนะคะ ก็ดูเป็นสีชาสีส้มๆหน่อยเนาะเออแล้วก็หอสมุดเนาะโลโก้สวยมากทุกคนโลโก้เป็นแบบนางเงือก so คง so cute มาก ๆ เลยนะคะ seating จะต่างจากร้านอีก สอง ร้านข้างนอกนะคะ คือร้านแรกก็จะดูชิล ร้านที่ สอง ก็จะดู formal นะคะ ร้านนี้จะดูกึ่งชิลกึ่ง formal นิดนึง เป็นแบบลูกผสมนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโซฟาจะเป็นผ้านะคะ คือไม่ได้เป็นหนัง เพราะไม่ได้เป็นหนังมันไม่ได้ดูทางการขนาดนั้นอะแล้วก็มีการเล่น stripe เป็นแบบ border แบบนี้เนาะทำให้มันมี character ขึ้นมานะคะ มันก็จะเห็นมันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนไป ก็เพิ่ม pattern ให้กับร้านขึ้นมาพอสมควรนะคะ โซนนิ่งที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะค่อนข้างแตกต่างจากอีก สอง ร้านก็คือ มันไม่ได้สำหรับแบบสี่คนอะมันเป็นโต๊ะที่ใหญ่แต่ไว้สำหรับ สอง คนนะทุกคน แบบเดทอะเป็น corner เล็กๆ มี partition บังข้างหลัง ไม่ให้ใครแบบรบกวนนะคะ ก็ค่อนข้างดูแบบ private พอสมควร เรียกว่าเก่งมาก ๆ ที่สร้าง corner ต่างๆ ในพื้นที่ที่แบบมันใหญ่มากขนาดนี้ ให้มันดูไม่ lone เกินไปอะสำหรับทุกคนที่มานั่งก็จะได้อารมณ์ที่แตกต่างกัน แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเก้าอี้ที่จะกำลังนั่งอยู่เนี่ยเป็นเก้าอี้หวายแบบธรรมชาติ หวายมันมี สอง อย่างก็คือเป็นหวายพลาสติกกับหวายธรรมชาตินะคะ หลายคนก็ขี้เกียจดูแลก็เป็นแบบหวายพลาสติกเนาะแต่ว่าเสน่ห์ของหวายธรรมชาติมันก็จะมีความสีที่มันไม่เท่ากันมันแบบมีเสียงอึดอีดอึดอีดอะไรอย่างเงี้ยเออจูก็รู้สึกว่าเออแล้วก็ค่อนข้างสัมผัสธรรมชาติพอสมควรเนาะที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถเปิด window ตรงนี้ได้เพื่อ Open Space ทั้ง สาม ร้านให้เชื่อมต่อกันได้ ถ้าสมมติว่ามีอีเวนท์ที่สำหรับ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน สามารถมาจัดที่นี่ได้เลยค่ะทุกคน งานแต่งเล็กๆ เลี้ยงบริษัท หรือแบบพาลูกค้ามาทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยจือรู้สึกว่ามันจัด feel ตัวเองได้เลยในแต่ละวันนะคะ แล้วก็อย่างที่จือบอกไปตั้งแต่ต้นก็คือเขาตั้งใจให้จะเป็นที่สุดชิลของคนเมืองแปลว่าคุณจะมากี่โมงก็ได้อาจจะมาแบบตอน เที่ยงตอนบ่ายจือเห็นคนเอางานมาทำมีเพื่อนสาวมา chit chat แบบกิน afternoon tea กันจือรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นที่ใหม่ที่ happening พอสมควรนะ แล้วก็ดีไซน์เขาไปถึงจริงๆค่ะทุกคน ก็อย่างที่จือเคยสัมภาษณ์พี่อู้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยพี่อู้แบบเปิดโอกาสให้เรามารีวิวที่นี่ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสนะคะ ว่าบรรยากาศมันเป็นอะไรยังไงเนาะแล้วอย่างที่จือได้รีวิวร้านอาหารไทยไป ทุกคนก็คงทราบดีว่าจือแบบชื่นชอบอาหารไทยนะคะ วันนี้ทางเชฟของหอสมุดก็ได้เตรียมอาหารต้อนรับจือไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทางร้านได้เตรียมอะไรไว้ให้พวกเราทานกันบ้างค่ะ เชฟเตรียมอะไรวันนี้มาให้จือบ้างคะ
เมนูแรกนะครับก็จะเป็นขนมเบื้องปูนะครับ ตัวเนื้อปูครับเราใช้เนื้อกรรเชียงปู แล้วก็เราจะมา
อ๋อ
mix กับน้ำยำของเรานะ on top ด้วยหอมเจียวครับทานคู่กันกับขนมเบื้องถั่วทองคั่วครับจะได้กลิ่น smoke มากขึ้นครับ
อืม อ่าก็คือกินกับขนมเบื้อง
ใช่ครับผมตัวที่สองครับจะเป็นยำส้มโอทรงเครื่องครับผมเครื่องของเราจะมีอยู่ทั้งหมด
อ่ะ ค่ะ
สิบ ชนิดนะครับตัวส้มโอของเราจะเป็นส้มโอขาวน้ำผึ้งครับจะได้รสชาติที่เปรี้ยวอมหวานนะครับจะเข้ากันกับตัวน้ำเมี่ยงของเรานะครับที่เราเคี่ยวเป็นสูตรพิเศษของทางร้านขึ้นมาครับผม
ไม่ต้องกินกับใบก็คือเป็นยำไปเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็เลยเป็นยำส้มโอทรงเครื่องครับผม
อ่าโอเค อ่ายำส้มโอทรงเครื่อง
อีกตัวหนึ่งก็เป็นหมึกเด็ดเดียวย่างครับเป็นหมึกไข่จากปากน้ำปราณบุรีครับผมทานคู่กับตัวมะละกอดองของเราครับแล้วก็ตัวเขียวที่เห็นอยู่จะเป็นตัวไชเท้าดองซีฟู้ดคือเราอยากให้เสิร์ฟเป็นแบบแปลกใหม่ขึ้นมาที่จะไม่ได้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ถ้วยเราเลยเอาไชเท้าไปดองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อให้มันดูดเข้ามาครับ
อุ้ยน่ากินมาก โอ้ ว้าว
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นข้าวยำบูดูครับตัวข้าวเลยครับที่เราจะเอาข้าวไปหุงกับน้ำดอกคำฝอยแล้วก็เป็น saffron หรือหญ้าฝรั่นจากสเปนนะครับเรามาให้มีกลิ่น herb มากขึ้นแล้วก็ตัวเครื่องเราจะมีอยู่ สิบเก้า ชนิดในจานครับผมตัวสุดท้ายตัวนี้เป็น signature นะครับเป็นไข่พะโล้ผัดแห้งไข่พะโล้ผัดแห้งเราเคี่ยวประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับให้เนื้อสามชั้นของเรานุ่มละลายในปากครับแล้วก็ตัดด้วยน้ำจิ้มหมูพะโล้ของเราครับผมและรสชาติที่
ว้าว ว้าว
balance กันมากขึ้นครับผม
ว้าวขอบคุณนะคะเชฟขอบคุณค่ะ thank you เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้จือพาทุกคนมาเที่ยวที่
ครับ ขอบคุณครับเป็นจอยครับขอให้ทานได้ครับผม
happening ใหม่ๆ ในเมืองจือก็รู้สึกว่าอุ้ยไม่ได้เลย เพิ่งเปิดแล้วรีบมาเลย ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็เห็นภาพไปพร้อมๆกัน เห็นอารมณ์ว่าถ้าจะมาเราจะได้เจอกับกลิ่นอายอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสามารถเลือกได้เลยอะแล้วแต่วันวันนี้อยากนั่งร้านไหน วันนี้ feel แบบ outdoor วันนี้ feel indoor วันนี้ formal วันนี้ feel แบบ informal ได้หมดเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่จือมาบ่อย เพราะว่าอาหารอร่อย แล้วก็ดีไซน์สวย Design Wonder ก็ไม่ได้มา บ่อยๆเนาะแต่พอมาทีก็อยากจะแบบปึ้งอ่ะเอาให้อิ่มอกอิ่มใจกันไปเลยนะคะ ครั้งหน้าจะพาทุกคนไปเที่ยวหรือว่าพาไปชมที่สุดชิคที่ไหนอีก ที่แบบดีไซน์ดีๆ interior สวยๆ ที่ไหนอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณ Midas Window Film ฟิล์มกันความร้อนจากแสงแดดได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ช่วยลดการทำงานของแอร์ และที่สำคัญไม่รบกวนสัญญาณ Wi-Fi พร้อมให้คำปรึกษาและบริการวัดพื้นที่ฟรี นึกถึงฟิล์มกันความร้อน นึกถึง Midas Window Film